สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อย ตอนนี้แผนกคอนวอยกำลังตั้งเวทีอยู่ ฝั่งนี้ก็เร่งแต่งหน้าเด้อพี่น้องเด้อ แดนเซอร์ก็รีบแต่งหน้านะ แต่ผู้ข้าบ่ทันได้แต่งนำหมู่อยู่ <laughs> ก็แต่ย่างเลาะ <laughs> เดี๋ยวรถหกล้อไปคอยเอาเดะนี่เนาะ เพราะว่ารถคันนี้ไม่ใช่รถของเรา น่าจะแม่น กำลังแต่งหน้าเด้อพี่น้อง เรามาอยู่ดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังไอ้พี่ก็มีเด้อแต่งหน้าเด้อ เพราะว่าแดนเซอร์บ่มีบ่ได้นั่งเต้นนะ มีเต็นท์ใหญ่ เราจะเบิ่งน้องๆแต่งข้างหลังกันนะครับพี่น้อง
ใครอะ
หลวงปู่ก็โอ๊ย
อันนี้รับซิ่งนะคะรับซิ่งรับเชิญค่ะ
รับเชิญบ่ค่ะ
รับเชิญค่ะ
ป๊าด พี่น้องมีฮอดลำซิ่งรับเชิญ วันนี้เรามีเวทีกลางเด้อ กลางเดิ่นนะครับ
หลวงเจ้แดน อันนี้พบกับหลวงเจ้แดน
<laughs> หลวงเจแดน
นี่แดนเซอร์สามแดนเซอร์สองคน
มารับเชิญวงอะไรครับ
นี่นักดนตรี อะไรนะคะ
รับเชิญวงอะไร เพชรคอ
สาวน้อยค่ะ
เพชรคอเอียงเหรอ
พระแดนค่ะ
<laughs> โอ๊ย เฮ็ดกระเป๋า อั่น เดินทางเพิ่นเดะนั่น เดินทางซุมื้อเดะนั่น แต่ละมื้อมันเดินทางจักกิโลคิดเบิ่ง
นี่ว่าจากกิโล
ล่าล่าสุดว่าขอไปวิ่งไม้ก่อนเดี๋ยวกลับมาแต่งหน้า
<laughs> ไปโลด ทันอยู่ดอก
เต๋
โอ้ยของเรียนตุ่มหนึ่งเอง
เนี่ยที่บ้านฟ้าว่าขอไปวิ่งไม้ก่อนเดี๋ยวกลับมาแต่งหน้า
ป๊าด อั่น หลวงปู่เพิ่นโจทย์ง่ายเนาะ เพิ่นเลยบ่แต่งนำหมู่จักเทื่อ
โอ้ยฝ่าไปใส่ใช่หอดสองทุ่มอยู่
ป๊าด ปกติแต่งหน้ากี่ทุ่ม
สองทุ่มยี่สิบ
สองทุ่มยี่สิบ ป๊า
แล้วพอดี
ด
ทุ่มครึ่ง
ฮะ
แล้วพอดีทุ่มครึ่ง
เอ้า
แต่งสองทุ่มยี่สิบ
โอ้ยเฮียเอ้ย
แล้วมาเสร็จทุ่มครึ่งงงอ๋อ
ทางยึด
ทุ่มทุ่มครึ่งอีกวันหนึ่งใช่ไหม
แท่งสองทุ่มมึงมาแบบจะได้ทุ่มครึ่งเฮีย มึงย้อนเวลาได้เหรอ
<laughs>
หัวร้อน
เสร็จทุ่ม เสร็จทุ่มครึ่งอีกวันหนึ่ง
แต่งหน้าสองทุ่มยี่สิบ แต่ว่าเสร็จทุ่มครึ่ง งงบ่
ของอีกวันหนึ่ง
แต่งหน้าสองทุ่มครึ่งเสร็จตอนทุ่มครึ่ง
เออ <laughs>
ไม่มาเสร็จมาเสร็จทุ่มครึ่งอีกวันหนึ่งไง
เคยแต่งหน้าสองทุ่มครึ่งแล้วทุ่มครึ่ง
ทุกก็คือเอาไม่แต่ซื้อที่ก็ยังว่าพระแดนพะนะ
บ่แม่นพระแดนมันคือสามเณรแดน
โอ้ยอย่าเทยนุ่มปลอมแดนโอ้ย
อุ้ยนมปลอมมาซะเชล
วายถ้าเขานมปลอมเขาไม่อ่านเขาไม่ใส่หรอกค่ะ
เลย
ก็หล่อนนุ่มปลอมไงหล่อนก็ใส่ไง
อุ้ยฉันจะใส่เลย
<laughs>
ไม่จะเถียง
ไม่
อุ้ย
ก่อนจะนมปลอมแต่มันมีคนดูดทุกรอบนะ
เออ
ใครโดด ใครโดดคะ
ไอพอด
<laughs>
เดี๋ยวพดเหรอ
ตามขวาอีกนิดนึง
มาไปเอามา
เอาอะไร
ก็สำอางไง
ไม่ได้รถไง
ไปเอามา
ไม่ไปไหนอะ
อีดอกเขาตั้งแต่ขึ้นแสดงแล้วมึง เออเขาเสร็จแล้วอีดอกเขาเปิดปุ๊บ
เหรอ เอ็มร้อยห้าสิบ
บ้านฝ่าไปอีก
วันนี้นะคะตอนสั่ง เดี๋ยวปอนไปเอาเครื่องอ่างมา ยากยากเลยอ่ะ
ดีตั่วล่ะเนาะ มีไฟ อั่น สปอตไลต์ให้แต่งหน้าพร้อม
รอเต้ยลาเลยลูก
เมื่อนี้นักดนตรีอย่าลืมเพลงข่อยเด้อ
เพลงหยัง
ฮะ
เพลงอิหยัง
ป๋าคุยมาเลย
เอ้า
ยีลาเพลงข่อยป๋าคุยมาเลย
ป๊ามาสิเฮ็ดหยัง
ฮะ
ป๊ามาแล้วสิเฮ็ดหยัง
ไปสี่ตัว
ว้าย
เดี๋ยวไปเฮ็ดหยังได ไปนอนกอดกันเลยซื้อคือเจ้าก็บ่เอาดอก
ว้าย
เป็นบ่
ครับผม
เปิดเพลงเติมเตาดู
อุ้ยหกกางเกง
สวัสดีนะคะโซเชียลคลับนะคะ
เอาดีๆสีไหนสีอ่อนสีเข้ม
วันนี้แต่งได้นะคะตามทุ่มค่ะ
เออ กูจะเอาสีจืดกูจะเอาสี
เวทียังตั้งไม่เสร็จนะคะทุกคน นะคะ
โจ
เป็นเพลงวิธีหมอลำที่เปิดเพลงสติ๊กเกอร์เฮียมาก
ไม่เอาไปหวีผมคนหรือหวีวิกนี่
เปลี่ยนเพลงกันได้ปะ
มีเบอร์บอกอยู่ไม่ใช่เหรอ